เอานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ปากบ่อกันครับ เราจะมาดูครับ ทีมงานปัตตานีณภัทรรุ่งกิจนะครับ รถแรงแค่ไหนนะครับกับทางหนืดๆนะครับตอนนะครับ ฝนตกนะครับแล้วก็แบกด้วยนะครับ ไหวไม่ไหวนะครับหรือว่าจะจบรอบเดียว หรือว่ามี2-3ครับ โอ้จบครั้งเดียวเลยนะครับโอ้โหแบกมาครับเกียร์โลครับ เอาครับมาอีกคันหนึ่งนะครับร็อกกี้นะครับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น95หรือเปล่านะครับหรือว่า24ครับจำไม่ได้นะครับ แต่ดูนะครับ เสียงมาแต่ไกลเลยนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นSuper XM นะครับโกเวลโก้ครับรุ่น8นะครับกับรุ่น6 Super นะครับกำลัง ช่วยกันนะครับทำขั้นนะครับ ตอนขั้นกันนะครับ เอานะครับไฮไลท์เราครับอยู่ที่10 ล้อนะครับอ๋อดูนะครับ จบไหมนะครับจะจบครั้งเดียวหรือเปล่านะครับ ทีมงานปัตตานีณภัทรนะครับ24นะครับ โอ้ เสียงลั่นนะครับจบ รอบเดียวเหมือนกันนะครับขึ้นสบายครับไม่มีครับ ขาดใจนะครับปากบ่อนะครับ ครับเมืองแม่ลานนะครับ รอนคอนสตรักชั่นนะครับโอ้วิ่งหมดนะครับ โอ้ เสียงลั่นเลยนะครับ โอ้ ยังไม่หมดนะครับ เอาละครับเรามาดูคันสุดท้ายนะครับ ของคันนี้นะครับร็อกกี้นะครับ จะมีบทหรือเปล่านะครับคันอื่นนะครับทีเดียวรวดนะครับจบเลยนะครับ มาดูแกกันนะครับโอ้โหควันออกดำเลยนะครับ เอามานะครับ อดีตที่เคยแรงครับ คู่แข่งกับพี่หลงของเราครับฟูโซครับ มา โอ้จะ มา เอาหน่อยเอาหน่อยเอา ครับ จัดไปนะครับจัดไป ลั่นเลยนะครับโอ้โห โอ้ โห โอ้โหสายแบกนะครับ คุณปู่จัดให้นะครับแบกเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห สบายสบายครับ อันนี้ก็จะไปเทฝั่งนี้ต่อนะครับ ก็เลย ต้องมาขับรถตรงนี้ครับขึ้นบ่อครับ แล้วก็ตรงไปเลยครับข้างหน้าครับเพราะว่าฝั่งนี้เต็มเลยครับพอดีว่ารถตักล้อยางครับ เป็นรถร่วมนะครับของบริษัทเช่ามานะครับเสียนะครับก็เลยช่างก็ยังไม่ได้มาซ่อมครับก็เลยเต็มครับ ดันไม่ได้ครับก็เลยไม่มีพื้นที่ให้ถมครับ โอ้โห เอา อย่าเสียชื่อนะครับ ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ทุกคันนะครับรอดครับขึ้นแค่ครั้งเดียวครับ กับทางหนืดนะครับ สบายมากนะครับทีมงานนี้ครับปัตตานีณภัทรรุ่งกิจนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาถ่ายให้ทางของทหารนะครับที่ ขุด ลำห้วยนะครับฝั่งนู้นนะครับเหมือนสไตล์ร่องน้ำนะครับ โอเคนะครับอันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ